สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวซิงค์แรม RGB กันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ สั่งมากับ Lazada ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับ ผมได้มาจาก Lazada ราคาประมาณสัก 210 บาทนะครับผม ซึ่งตัวซิงค์แรมตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษก็คือว่ามันมีไฟ RGB นะครับผมเป็นไฟ ARGB ด้วย แล้วก็มันจะเป็นไฟแบบตัวกระจกนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตามรูปเลยจะมีหน้าตาแบบนั้นเลยนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างสวยงามนะครับโอเค เรามาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าตาตัวกล่องก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมนี่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ กล่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ เพราะว่าเขามีการกระแทกให้มาด้านในนะครับ ในส่วนของการส่งมาก็มีสภาพตามที่เห็นเลยครับผมก็มีอาการฉีกขาดบ้างเนาะเพราะว่าตัวนี้มันมาจากต่างประเทศนะครับ ผมประมาณนี้แหละโอเค มาดูในส่วนของตัวหน้าตากันเลยนะครับผมในส่วนของตัวสีตัว heatsink เนี่ยเขามีให้เลือกหลายสีนะ แต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นตัวสีขาวหรือว่าสี silver นะครับมันจะออกขาวๆเทาๆหน่อยนะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับผมก็มาดูในส่วนของตัวหนังสือที่เขาบอกมานะครับเขาบอกว่าเป็น Infinity Lane นะครับผมเพราะว่ามองเข้าไปแล้วมันจะเหมือนแบบว่ามันเป็น Infinity ข้างในนะครับก็คือมันจะซ้อนลงไปหลายแบบนะครับผมมันจะซ้อนซ้อนลงไปเหมือนว่ามันมีมิติอ่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ ARGB นะครับผมมีปลั๊กให้เชื่อมต่อนะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็น RAM Heat Sink นะครับ ด้านข้างก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ ARGB อันนี้ก็ RGB นะครับผม ตัวนี้เราสามารถต่อกับพวกเมนบอร์ดต่างๆนะครับ ที่มันเป็นในตัวช่อง4 pin นะ ที่เป็น ARGB อ่ะมันเป็นปลั๊กแบบมาตรฐานนะครับ ในส่วนของตัว Color นะครับผมเขาจะมีให้ 3 แบบนะ มีตัว Silver Black แล้วก็ Pink นะครับ ในส่วนของตัว LED ก็มี 3 type นะครับผม มีแบบไม่มีไฟแล้วก็ Colorful Colorful นี้ก็ไม่สามารถปรับได้นะ ต่อแค่ไฟเลี้ยง แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ ARGB นะครับผม ราคาถูกมากครับ 210 บาทเองอ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูเลยก็แล้วกัน แกะกล่องออกมาก็จะเจอในส่วนของตัวกันกระแทกนะครับผม นี่ ก็มีให้ 2 ชั้นนะ นี่ ก็เป็นหน้าตา เดี๋ยวผมออกมาให้ดูเลย แถมมาค่อนข้างที่จะเยอะดีนะครับ แพ็กเกจก็ดูดีนะครับ เป็นของราคาถูกที่เขาใส่ใจห่อมาเนี่ย เพราะว่าสั่งของถูกๆบางทีนะครับเขาไม่มีหีบห่ออะไรมาให้เลย บางทีก็ใส่ถุงซิปล็อกมาให้เราเนี่ย ในส่วนของตัวหน้าตา heatsink ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ เขาจะ แบ่งเป็น2ซีกอย่างนี้นะ เพราะว่าเราต้องเอาไปประกอบกันเอาเองนะครับ หน้าตาตัว heatsink ก็ประมาณนี้ครับ ตัวสีก็เป็นสี silver นะครับผม อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะเท่าที่ผมได้เคาะมาเนี่ย เห็นไหม เอามาเคาะกันให้ดูเลย นี่ ถ้าใครสงสัยนะครับว่าไอตัว heatsink อลูมิเนียมอย่างนี้มีไว้ทำไมนะครับเขาจะมีไว้เพื่อเอาไว้ใส่ตัวพวกแรมแบบนี้นะครับที่เราซื้อมาแล้วมันไม่มี heatsink เนี่ยซึ่งตัวนี้ผมตั้งใจซื้อแบบว่าไม่มี heatsink มานะครับเพื่อจะเอามาใส่ตัว heatsink RGB นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปซื้อตัวแรมที่เป็นไฟ RGB มาตั้งแต่โรงงานเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะสูงครับแล้วก็ พวกไอตัว ไฟเนี่ยบางทีมันไม่ถูกใจเรานะครับผมเราอยากได้แบบว่า custom ได้เนี่ยเราสามารถซื้อ sink แบบนี้มาเปลี่ยนก็ได้ครับ เราสามารถใช้กับพวก sink ไอตัวแรม sink ตัวนี้เราสามารถใช้กับพวกตัวแรมที่มันเป็นเตี้ยก็ได้สูงก็ได้นะครับผมเขาจะมีพวก ตัว กาวสองหน้าให้ลองขึ้นนะนี่มีหลายขนาดเลยถ้าตัวแรมของเราเนี่ยมันมาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมที่เขารองรับนะครับเขาจะรองรับตั้งแต่ตัว DDR2 DDR3 DDR4 DDR5 เลยนะครับผมก็รองรับได้ทุกรูปแบบเลย แล้วก็ในส่วนของตัว ขนาดแล้วก็น้ำหนักนะครับก็ตามรูปเลยครับผม โอเค แล้วก็ถ้าหากใครสงสัยนะว่าเราสามารถใส่กับตัวพวกแรมอย่างนี้ได้ไหมเนาะที่มันมี sink มาตั้งแต่โรงงานเนี่ยเราก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องแกะไอตัว sink เก่าออกก่อนนะแต่ตอนแกะก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวมันจะไป ดึงกระชากพวก อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนแผง PCB หลุดนะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้ซื้อแรมที่มันไม่มี sink มาใส่ก็แล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวความหนา ตัว heatsink ก็มีความหนาระดับหนึ่งเลยนะครับผมคือมันช่วยให้ระบายความร้อนได้ด้วยนะเพราะว่าเขาให้ตัว thermal pad มานะครับ ตัว heatsink อันนี้มันจะเป็นตัวพลาสติกที่เอาไว้ยึดกันนะครับผมแล้วก็เป็นพลาสติกแบบสีขุ่นๆนะครับเอาไว้นำพวกไฟ RGB นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีหลอด RGB ที่ซ่อนอยู่ด้านในประมาณ10หลอดนะครับ ตัวกระจกที่ผมได้มาเนี่ยมันจะมีรอย ขีดข่วนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะตอนแรกผมก็สงสัยนะว่ามันเป็นฟิล์มไหมแต่ผมลองเอานิ้วแกะๆดูแล้วมันน่าจะไม่มีฟิล์มนะครับ ก็น่าเสียดายนะเขาน่าจะเอาตัวฟิล์มติดให้มาด้วยนะครับเพราะว่าแบบนี้มันจะลายเนื่องจากการขนส่งนะครับผมมันจะมีรอยพวกขนแมวติดเนาะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นครีบนะครับผม สวยงามสวยงาม ประมาณนี้แหละ วิธีใส่ก็เราต้องเอามาประกอบกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ เราต้องเอามาประกอบกันให้มันเป็นรูปแบบลักษณะตามนี้ แต่ว่าเราต้องกดลงไปนะ แต่ผมยังไม่ประกอบก็แล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ติดไอตัว thermal pad นะครับผม แล้วก็เขาจะแถมในส่วนของตัวกาวสองหน้ามาให้ด้วยนะครับ3แผ่นแล้วก็มีขนาดไซส์ที่แตกต่างกันนะครับ2แผ่นนะมันจะเท่ากันแผ่นล่างมันจะใหญ่ ซึ่งกาวสองหน้าแบบนี้นะครับเขาจะแถมมาในกรณีที่ว่า เราเอาไปใช้กับตัวพวกซิงค์แรมเตี้ยๆนะครับผมไม่ใช่ตัวที่มันเป็นแรมเตี้ยนะมันจะมีบางแบบที่มันมีขนาดแค่ครึ่งเดียวเนี่ยเราต้องลองไอ้พวก เนี่ยไอ้พวกกาวสองหน้าตรงนี้ให้มันสูงขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าตัวล็อกมันจะมีล็อกในการใส่เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเราใส่แรมปกติเข้าไปนะมันจะไม่เป็นไรหรอกครับผมมันจะใส่ได้พอดีเด๊ะๆเลย แล้วก็จุดต่อมานะครับผมเขาจะให้ในส่วนของตัว thermal pad มานะ2แผ่น เป็นสีเทาด้วย น่าจะของดีอยู่นะ ไอตัว thermal pad นะครับเขาจะเอาไว้แปะในส่วนของตัวเม็ดแรมนะครับผมแปะอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่งเลย เนื่องจากว่า ตัวซิงค์แรมตัวนี้มันไม่ใช่แค่ว่ามันระบายความมันทำให้สวยอย่างเดียวนะมันระบายความร้อนได้ด้วยนะครับผม ซึ่งแรมมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายหรอกครับ <laughs> ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไอตัวพลาสติก2ตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาให้มาทำไมผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเนี่ย จะเป็นพลาสติกหน้าตาอย่างนี้นะ เขาให้มา2ตัว ผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่าเขาให้มาทำไม <laughs> ผมยังหาวิธีใช้ไม่เจอเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับว่าวิธีการประกอบเนี่ยมีวิธียังไงบ้างครับ โอเคครับมาดูในส่วนของวิธีการติดตั้งตัวแรมลงในตัว heatsink กันเลยนะครับอันดับแรกให้เราแกะตัว thermal pad นะครับผมแล้วก็ แปะลงไปในส่วนของตัวเม็ดแรมทั้งสองหน้าเลยนะครับผมนี่ ไอตัว thermal pad เนี่ยมันจะมีไอตัวฟิล์มใสๆนะแบบนี้ ให้เราแกะทั้งสองด้านเลยนะครับ มันจะมีให้มาสองด้านเหมือนกาวสองหน้าเนี่ย แล้วก็ทำการแกะด้านหนึ่งแปะลงในส่วนของตัวเม็ดแรมก่อนแล้วก็ค่อยแกะด้านหนึ่งออกนะครับเนี่ยผมก็ติดแล้วทั้งสองหน้านะครับ ต่อมาก็เอามาใส่ในส่วนของตัว heatsink RAM กันเลยนะครับผม ในส่วนของตัว heatsink RAM ตัวนี้ไอตัวไฟเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว DDR4 นะครับในส่วนของตัว DDR4 เนี่ยไอตัวช่องที่มันสั้นมันจะอยู่ด้านล่างไอตัวช่องที่มันยาวมันจะอยู่ด้านบนนะครับผมเห็นไหมว่ารอยบากที่เขาทำไว้เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมเนี่ยช่วงสั้นมันจะอยู่ด้านล่างช่วงยาวมันจะอยู่ด้านบนนะครับผมโอ้ยลิ้นพันกันโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูกันเลยนะ มันจะมีล็อกให้ใส่นะครับก็ใส่ไปตามนี้เลย ตัวนี้มันจะติดตั้ง ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่พวกรุ่นที่มันเอาขันน็อตอะ ถ้าเป็นรุ่นที่ขันน็อตเนี่ยมันจะง่ายนะอันนี้ผมพูดตามตรงเลย ถ้ารุ่นพวกที่ขันน็อตนะครับติดตั้งโคตรง่ายอ่ะแต่ว่ารุ่นแบบนี้ผมมองว่ามัน ยุ่งยากนิดนึงนะครับ เนี่ย ก็ สไลด์ให้มันตรงนะครับผมอย่างเงี้ย แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่ง เนี่ยมันจะมีเขี้ยว2อันนะครับเอาประกบลงไปเลยให้มันตามรอยบากของมัน แล้วก็กดลงไปเลยนะครับผมถ้ามันตรงเนี่ยเราค่อยกดนะ เนี่ย มันจะค่อยๆหนีบลงไปนะครับ นี่มันก็จะดังแป๊กอย่างเงี้ย เท่านี้ครับก็เสร็จสิ้นละ แน่นตึ๊บเลย เห็นไหมว่ามันจะกดลงไปในส่วนของตัว แผ่น thermal pad นะครับผม แค่นี้ครับ เสร็จสิ้นแล้ว <laughs> วิธีการติดตั้งก็ง่ายดายนะครับผม แต่ผมมองว่าไอ้พวกรุ่นที่มันเป็นขันน็อตเอาอ่ะมันจะง่ายกว่านี้เยอะนะครับเราไม่ต้องกดเนาะ เพราะตอนแรกมันกดยากนะเพราะผม ใส่ไปรอบนึงแล้วผมก็เอาออกนะครับ มันก็เลยกดง่าย เพราะว่าไอ้ตัวพลาสติกมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งเอาเรื่องเลย ก็แน่นสนิทนะครับผม แล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> ในส่วนของตัวสายไอ้ไฟ RGB เนี่ยมันจะเป็นแบบ4 pin นะครับผม ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นตัวผู้ ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นตัวเมียนะ นี่ ก็คือว่าเราสามารถเอาไฟตัวอื่นมาต่อก็ได้นะครับ ต่อออกจากตรงนี้ ไอ้นี้ก็ไปต่อในส่วนของตัวพวกกล่อง controller นะครับไอเอาตัวนี้ไปต่อในส่วนของตัวกล่อง controller เพราะว่ากล่อง controller เนี่ยมันจะเป็น เขี้ยวออกมาใช่ไหมครับผมมันจะเป็นตัวผู้เนาะไอเนี้ยมันจะเป็นตัวเมีย อันนี้ก็ไปเชื่อมต่อกับตัวกล่อง controller นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาตัวอื่นมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วครับ วิธีการก็ไม่ได้ยากแต่ก็ต้องอาศัย ความคุ้นชินนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่แบบขันน็อตอ่ะผมมองว่าแบบขันน็อตเนี่ยมันจะง่ายกว่า แล้วก็เวลาติดตั้ง sink แรมที่มันเป็น sink เตี้ยนะคุณต้องให้ไอตัวเขี้ยวมันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไปติดไอตัว sink ก่อนที่มันจะถึงไอตัวสล็อตแรมนะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะติดตั้งลงในส่วนของตัวเมนบอร์ดแล้วก็เปิดไฟ RGB ให้ดูนะครับผมว่าไฟ RGB เนี่ยมันจะสวยงามตามอย่างที่เขาว่าไหม โอเคครับ ผมก็ได้ติดตั้งลงเคสเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาตัวแสงไฟนะ เนี่ยโหสวยงามมากนะครับ อันนี้ยอมรับเลย เนี่ย เห็นไหมว่าไฟมันค่อนข้างที่จะเนียนตานะครับ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยมันจะวิ่งจากด้านบนลงด้านล่างเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีแต่ตัวด้านบนนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวพลาสติกด้านล่างมีด้วยเช่นกันนะครับผมเนี่ย โอ้โห ไฟเนียนมาก ยิ่งถ้าเราปิดตัวไฟในห้องนะครับผมหรือว่าไฟในสตูผมเนี่ย จะเห็นตัวแสงสีได้ชัดมากเลยนะ แล้วก็ตัวแสงสีเนี่ยมันวิ่งค่อนข้างที่จะเนียนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่สีให้ดูนะ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง ส้ม ส้มปี๊ด แดง ฟ้า ม่วง แสดงได้ทุกสีเลยนะครับ โดยตัวไฟเนี่ยผมต่อกับกล่อง controller ของทาง Coolman นะ ปรับความสว่างได้ไหม เดี๋ยวลองก่อน โอ้ปรับความสว่างได้ด้วยนะครับ คือเขาใช้ไอตัวARGB อ่ะปรับมันก็ปรับได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะ แล้วก็สีเนี่ยมันจะกลมกลืนไปกับ พวกอุปกรณ์อื่นๆเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยโอ้สวยงามมาก แล้วดูตอนไฟวิ่ง เดี๋ยวลองทดสอบปิดไฟดูสิ ไฟก็ปิดได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้มันวิ่งดีกว่าเนี่ย สวยงามมากนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าใครสนใจตัว Sink RAM RGB ก็ลองซื้อลองหามาใช้งานกันได้นะครับ ผมมองว่าราคา 210 บาทเนี่ยโหโคตรจะคุ้มเลยครับผม แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ โดยเฉพาะในส่วนของการไอประกอบไอตัว sink แรมเนี่ยครับผมมันจะประกอบยากกว่ารุ่นอื่นนิดนึง รุ่นอื่นมันจะขันน็อตเอาง่ายๆนะครับผม แต่ว่ารุ่นเนี้ยเราต้องกดลงไปนะครับ ระวังตอนกดดีๆนะ มันจะไปบี้พวกไอตัว sink ไอตัว PCB RAM เนี่ยมันเสียหายได้นะครับ แล้วก็มันจะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือสายเนี่ย มันดันโผล่มาตรงนี้นะครับผมมันก็เลยทำให้จัดสายไม่ค่อยสวยงามนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็มองข้ามมันไปนิดนึงก็ได้นะครับ ผมอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายเนาะประมาณนี้แหละสำหรับตัวเซตที่ผมประกอบลงคอมก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ผมจะเห็นได้ว่าแสงสีเนี่ยมันจะ sync กับตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟแท่ง ตัว ไฟบนกล่อง controller แล้วก็ตัวไฟพัดลมนะครับผม เนี่ยแสงสีสวยงามมากเลยประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม